ค่ะ วันนี้นะคะฝ่ายมี ห้า เคล็ดลับในการเลือกอาชีพนะคะนะสมัยนี้นะคะเป็นสมัยที่บอกได้เลยว่าคนหลายคนนะคะ บางคนก็อายุยังน้อยๆอยู่นะก็เติบโตขึ้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลในยุคปัจจุบันค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะในการที่จะทำธุรกิจอะไรบอกได้เลยว่าไม่มีคนรวยคนไหนที่รวยมาจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีคนรวยนะคะ รวยจากการเป็นลูกจ้างใครอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะมองหาธุรกิจ เราควรจะมองหาธุรกิจที่เป็นเจ้านายของตัวเองนะคะ ก็คือเป็นผู้ประกอบการนั่นเอง เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ในการที่จะเริ่มธุรกิจได้จะต้องใช้เงินลงทุนเยอะ แต่ยุคสมัยนี้ไม่ต้องใช้เงินลงทุนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มันมีหลายธุรกิจมากเลยที่สามารถให้เรานะคะร่ำรวยได้โดยไม่ต้องลงทุนค่ะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในการเลือกธุรกิจนะคะ เราควรจะเลือกธุรกิจที่มันเป็นเราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ และสองไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ เพราะว่าอะไรคะ การลงทุนเยอะๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงถูกไหมคะ โดยเฉพาะสมัยนี้นะคะเนาะปิดกิจการกันก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นลงทุนน้อยไม่มีความเสี่ยง แล้วก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะ อันนี้ก็หนึ่งในอย่างที่บอกค่ะหนึ่งในอาชีพที่เราควรจะพิจารณาถูกไหมคะ อันที่สองค่ะนะอ่าควรจะเป็นธุรกิจที่เราสามารถที่จะแบบมีสินค้าหลากหลายอะลงได้ทุกกลุ่มไม่ได้ขายเฉพาะกลุ่มนะคะ เพราะสินค้าเนี่ยค่ะจึงจำเป็นและสำคัญว่าอย่างที่บอกค่ะในการที่จะทำธุรกิจนะคะ สินค้าควรจะต้องตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุนะคะ อันนี้จำเป็นและสำคัญ แล้วก็อันที่สามค่ะนะเราควรจะมีสมัยนี้มันเป็นสมัยของ connection นะคะอ่า <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเป็นธุรกิจที่สามารถทำได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ค่ะ อันนี้เนาะมันสุดติ่งมากเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ วันนี้ธุรกิจนะคะก็ควรจะเป็นธุรกิจที่แบบว่า สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาและที่สำคัญนะคะ แบบแบบว่ามีทั้ง Active และก็ Passive Income ด้วยยิ่งดีนะพอมาถึงตรงนี้อย่างที่บอกค่ะ ถ้างานเนี่ยถ้ามัน Active อย่างเดียวก็อย่างที่บอกค่ะ มันไม่ Perfect นะคะงานที่ดีธุรกิจที่ดีจะต้องเป็นธุรกิจที่มีทั้ง Active และก็ Passive Income ค่ะ วันนี้นะคะฝ่ายก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาเราจะเลือกอาชีพให้ตัวเองเนี่ยก็ต้องดูพอสมควรถูกไหมคะแล้วฝ่ายก็ตัดสินใจค่ะ มาร่วมธุรกิจกับไทยประกันชีวิต เพราะว่าไทยประกันชีวิตเนี่ยหนึ่งนะคะเราสามารถเป็นผู้ประกอบการได้เลยค่ะนะวันนี้เราเป็นเจ้านายของตัวเองนะคะ และที่สำคัญค่ะไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ ก็มีแค่ใบอนุญาตก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้แล้วนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจทางด้านการเงินค่ะ เราอยู่ในเสาหลักทางด้านการเงินที่สองนะคะ เสาแรกก็คือธนาคาร เสาที่สองก็คือประกัน เสาที่สามก็คือตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะธุรกิจประกันชีวิตคือธุรกิจทางด้านการเงินค่ะ แล้วก็เป็นเสาใหญ่ของประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโหสุดยอดมากไทยประกันชีวิตนะคะ และก็ที่สามค่ะวันนี้นะฝ่ายไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะนะมีแค่ใบอนุญาตก็สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้ และที่สำคัญค่ะ เรามีระบบในการทำงาน ความเสี่ยงทุกอย่างเป็น ของคุณชัยนะ เจ้าของบริษัทไทยประกันชีวิต แต่วันนี้เราเป็นหุ้นส่วนกับไทยประกันชีวิตค่ะนะเรามีหน้าที่ในการที่จะ distribute สินค้า เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ งานไหนก็ตามที่ใช้ แรงงานนะคะ หรือใช้แบบเวลานะคะ หรือว่าแบบต้องต่อบัตรเข้างานเนี่ย อันนี้ไม่ไม่ work แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าด้วยเวลามันมีขีดจำกัดถูกไหมคะ มันมีจำกัด เพราะฉะนั้นถ้างานไหนที่ต้องใช้เวลาใช้แรงงานเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้แล้วนะคะ งานของเราต้องเป็นผู้ประกอบการ นั่นก็คือต้องใช้ความสามารถเท่านั้นค่ะ และงานไหนก็ตามนะคะที่นะคะที่จ่ายผลตอบแทนขึ้นอยู่กับความสามารถเนี่ย เพราะว่ามนุษย์มีความสามารถไม่จำกัดค่ะ งานไหนก็ตามนะคะที่จ่ายผลตอบแทนตามความสามารถงานนั้นน่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยค่ะ เพราะว่าความสามารถของเราสามารถพัฒนาได้เห็นไหมคะ มันสุดยอดมากและที่สำคัญค่ะ ไทยประกันชีวิตนะคะให้ทั้ง Active Income และก็ Passive Income ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฝ่ายมาทำงานในธุรกิจประกันชีวิตนะคะ ลูกค้ามากมายนะคะ แล้วก็มีทีมงานเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นฝ่ายมีสินทรัพย์นะคะที่เป็นทีมงานเยอะแยะ แล้วก็มีลูกค้าเยอะแยะมากมาย ก็เลยอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันนะคะ อาชีพที่ดีนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox มาคุยกับฝ่ายได้ค่ะ ฝ่ายอยู่ในอาชีพนี้มานานค่ะ มากว่า สิบแปด ปี เพราะฉะนั้นฝ่ายสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็น mentor ได้ เพราะว่าฝ่ายมีระบบในการที่จะ พาทุกท่านนะคะไปสู่ความสำเร็จได้ ด้วยตัวท่านเองค่ะ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ